นะคะร่วมถ่ายภาพบนเวทีด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ขอเรียนเชิญค่ะ วันนี้นะคะก็ได้รับเกียรตินะคะจากหลาย ๆ ท่านนะคะมาร่วมกัน
เออแกนเข้าวายฝั่งนี้นะเพราะว่าคุณจะไกลกันนะ เลยแล้วผมแต่ละคน ระวังผมกันด้วยนะ โอเคทุกท่านครับ
สวยงามมากขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านบนเวทีกันหนึ่งครั้งขอบพระคุณมาก
ภาพนิ่งนะกล้องนี้นะหนึ่งสอง
วันนี้นะคะมีหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะ
แกนแกนเข้าแกนเข้า
ภาครัฐภาคเอกชนนะคะรวมไปถึงศูนย์การค้าจังซีลอนวันนี้ก็มาร่วมด้วยค่ะ
ไปกล้องนึงไปกล้องนึง ไม่เดี๋ยว
ขอเสียงปรบมือและขอขอบพระคุณนะคะ คุณหิรันตันมิตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท EVEANDBOY จำกัด
ถ่ายเลยคุณพี่เขาชอบถ่ายรูปค่ะ เป๊ะมากเอลี่นี่แหละเสิร์ฟ EVEANDBOY สุดๆค่ะ
รูปได้แล้วแต่ขอวิดีโอด้วยนะ
พี่ภาพไปเลย ภาพใหม่
มองกล้องพี่ตูน Beauty and the Beach มากไม่ใช่ Beauty and the Beach Beauty and the Beach มากเจดูเอานะว่าใครเป็น Beauty ใครเป็น Beach สวยมาก Energy นางฟ้ามาก Angel Energy งามมา
ถ่ายกับพี่สาวสวยก็ได้นะคะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ลงไปเลยค่ะโซเชียลนี้ค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จ่ายครึ่งราคาก็พอ Alright, ladies and gentlemen, next one that I would like to recommend, sunscreen to protect your skin, but slipper fashion photos and then put some hashtag EVEANDBOY X Tamiana booth รูปสวยๆแล้วก็รับของรางวัลสุดพิเศษจากแบรนด์ไปเลยค่ะ
วันนี้อยู่กับ EVEANDBOy ที่หาดป่าตองนะครับเปิดตัว EVEANDBOy จังซี
For this fruit April Fool Day is one of the very favorite brand for the bikini and swimming wear for Thai designer
รอนวันนี้เรามีเปิดตัว น้ำหอมตัวใหม่ ของ นาซี นาซิโซนะ ครับนี่ตัวนี้เลย ครับ สามารถพรุ่งนี้ไปจับจองกันที่ EVEANDBOy นะครับ
vintage style
เปิดวันแรกพรุ่งนี้นะครับ
that come with their activity paint sunburn.
แล้ว ก็ นี่เป็นของผู้หญิงนะครับ มีหลากหลาย นะครับ
If you would like to have a painting sunburn on your body and take a photo, very beautiful photo, please welcome to this booth.
ตัวนี้จะมีส่วนผสมของลิ้นจี่มาเพิ่ม ด้วยนะครับ แล้วก็ ของคุณผู้ชายก็มีนะ ครับสูตร
And not just only that, you also can take a photo and then you are going to get some souvenir free from the brand.
ของผู้ชายนะครับจะมี แรงบันดาลใจ บันดาลใจจากทะเลนะ ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ใหม่นะครับ อี ดี พี นะครับแล้วก็
And what else do we have?
อี ดี พี ครับ
We also have Skintific.
พรุ่งนี้เปิดตัววันแรกนะครับ สามารถไป ดูกันที่
If you would like to visit, they have some pop-up that you can take a photo.
EVEANDBOy จังซีรอนได้นะครับ นี่ครับ
นะคะอันนี้จะเป็นสินค้าของแบรนด์ Nivea ค่ะอ่าอันนี้จะเป็น Nivea Sun นะคะ ซี แอนด์ E Bright Booster Serum จะเป็นกันแดดเนื้อเซรั่มค่ะ ที่จะเอ่อเร่งผิวใสภายใน สิบสี่ วัน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของวิตามินซีและวิตามิน E ด้วยค่ะ
ค่ะกันแดดหน้าค่ะ เป็นตัวใหม่นะคะ ก็สามารถมา test ได้นะคะ เราก็จะแจกฟรีด้วยให้ไปลองกันค่ะ เป็นแบบซองค่ะ
อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมากมายนะคะมาร่วมงานกับเราด้วย To Sunscreen Station because this food, of course, if you are in you are going to get some taster from eleven brand of sunscreen for free. Let's say that starting from the register free, Dragon Zone free, ice cream free, sunscreen free. For the next is ที่หกค่ะกับฮามายานัทนะคะสำหรับสายแฟชั่นริมทะเล คุณคะมาทะเลเนี่ยเรียกได้ว่า เป็นแหล่งรวมความสวยความงามของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายทุกท่านคือเป็นการแบบประชันแฟชั่นกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดช And more than that, you also going to have a chance to play some games and got EVEANDBOY Beauty and the Beach in Phuket and especially Patong and Down the Sea สำหรับช่วงนี้นะคะ อย่าลืมค่ะตอนเวลา สิบเอ็ด โมงตรงนะคะ ต่อแถวรับบัตรคิวนะคะ ก็จะได้เป็น cosmetic bag นะคะ มูลค่า ห้าร้อย บาท จากทาง EVEANDBOY ค่ะ แค่ หนึ่งร้อย ท่านเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะไปเดินชม แล้วก็ทำกิจกรรมให้ครบทุกบูธนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะสำหรับช่วงพิธีเปิดขอบคุณแล้วก็ enjoy ไปกับ EVEANDBOY Beauty and the Beach.
ไปกันแดดเราเลยดีกันอายุยี่สิบ ตอนอายุยี่สิบ อายุยี่สิบหรอ ก็ทำสไตลิสต์ไงดูแลเสื้อผ้าหน้าผมให้ดารา
แต่ทุกวันนี้เป็นดาราแล้ว โอเคค่ะขอบคุณค่ะ จ๋าแม่
ยังไงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาช้อปปิ้ง EVEANDBOY กันนะคะ ที่สาขาภูเก็ตค่ะ มีหลายที่มากเลยนะ
เลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะแนนเลิศ
แนนรถแนนรถเลยล่ะ
EVEANDBOY ค่ะ
ไปล่ะช้อปปิ้งกันเยอะๆช้อปปิ้งกันเยอะ
ขอบคุณค่ะ
Yes ค่ะ Yes ค่ะ
อร่อยมากค่ะ
Yes ค่ะ ใช่ค่ะ
กินยังเลย